หลังจากที่เปลี่ยนนะคะให้ดูนะคะ ตัว Daylight นะคะกลับมาสวยใช้งานได้ตามปกติ และระบบเดิมก็ใช้งานได้ตามปกตินะคะทำแล้วไม่มีปัญหาไฟโชว์ onboard ขอบโคมอยู่เหมือนเดิม 100%ไม่แตกหักเสียหาย ไม่ฉีกขาด ไม่เป็นรอนมาม่านะจ๊ะ ไม่ฝากรอยนิ้วมือรอยเศษสำลีไม่มีนะจ๊ะ เช็คข้อมูลให้ดีก่อนเลือกซื้อสินค้า ให้มั่นใจให้ชัวร์แล้วค่อยเข้าใช้บริการณที่นั้น เช็คดูโปรไฟล์ร้านนิดนึงว่าชำนาญเกี่ยวกับอะไร พี่ๆอยากทำอะไรก็หาร้านที่ชำนาญโดยตรงจะดีกว่าสำรองคิวนะคะ ติดต่อหาป๋าเดียเขาได้เลยนะคะ ที่เบอร์ 0844574574 นะคะ ย้ำนะคะว่าต้องเบอร์ป๋าเดียเบอร์เดียวเท่านั้น